ครับวันนี้ผมมี guitar มาแนะนำตัวหนึ่งครับ เป็น guitar Gibson Custom Plus Select โดย yamano นะครับ yamano ของประเทศญี่ปุ่นปี 1997 ครับ สีก็จะเป็นHeritage Cherry Sunburst นะครับ ตัวนี้ลายสวยมากนะครับ ลายมาสวยเลย แล้วก็ สีที่เป็นตัว Sunburst ทำได้สวยงามครับ ตัวนี้งาน เรียบร้อยมากครับ เพราะว่าพอบอกชื่อถึงเป็น Select by yamano ก็คือรับประกันงานเนี้ยบ งานจะเนี้ยบกว่า พวก Gibson ใน Standard Line ปกติ ถ้าลองได้จับได้เล่นดูจะรู้ว่า เล่นแล้วจะลื่นมือมาก และงานนี้จะสวยเนี้ยบ นะฮะ คราวนี้เรามาดูสเปคกันนะฮะ ก็ ตัวนี้จะเป็น mahogany body นะครับ ปะหน้าด้วย flame maple นะฮะ ส่วน คอเนี่ย คอก็เป็น mahogany เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะปะหน้าด้วยไม้ ebony ครับ ปิกอัพก็จะเป็นปิกอัพเดิมคู่ที่มาจากตัว guitar ไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับ ตัว neck จะเป็นตัวปิกอัพ Gibson ตัว 490R ครับ ส่วน Bridge Pickup จะเป็น 498T ครับ ก็ ฮาร์ดแวร์เป็นอะไหล่ทองหมดนะครับ สีสันสวยงามครับ งานเรียบร้อย ก็เดี๋ยว เรามาลองฟังเสียงกันดูดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกับ Bridge Pickup เป็น Clean Sound ก่อนนะครับ ต่อมาจะเป็นตำแหน่ง Middle Pickup นะครับ Clean Sound แล้วก็ตำแหน่งต่อไปจะเป็น Neck Pickup นะครับ Clean Sound เหมือนเดิมนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นเสียงแบบ crunch sound ตัวตำแหน่ง bridge pickup นะครับ แล้วก็ตำแหน่งต่อไปจะเป็น middle pickup นะครับผสมกัน ครับตำแหน่งต่อไปก็ neck pickup นะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นเสียงแบบ high gain นะครับตำแหน่ง bridge pickup นะครับ ครับต่อไปก็เราจะลองเล่นเป็นโน้ตกันบ้างนะครับลองฟังเสียงชัดๆกันดู ครับต่อไปก็จะเป็นตำแหน่ง middle นะครับผสมกัน ครับต่อไปก็จะเป็น เสียง drive ในตำแหน่ง neck pickup นะครับ ก็สำหรับตัว Gibson Les Paul Custom Plus ปี 1997 Yamano ตัวนี้นะครับ ก็ เรื่องงานเรื่องเสียงนี่ก็รับประกันคุณภาพได้ครับ ใครที่เคยลอง guitar ที่ select โดย yamano ก็พอจะรู้ดีกันนะครับ ก็ลักษณะเสียงเนี่ย ต้องบอกว่าตัวนี้ค่อนข้างจะนุ่ม นุ่มลึก แล้วก็ sound อิ่มมาก แล้วก็ low end เนี่ย มาค่อนข้างเยอะแต่ว่าเพราะเป็น low end ที่ฟังแล้วเราไม่รู้สึกอึดอัด นะครับ เสียงค่อนข้างนวลทีเดียวครับ อิ่ม ก็ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อได้ตามอีเมลที่ลงไว้ข้างล่างนะครับ